อย่าปล่อยให้ตามืดมิดโปรดคิดถึงคนที่รักเราอยู่ บีจีเอ็ม ซอฟเจลลองกินดู แล้วจะรู้ จะประทับใจ พิสูจน์ดู Yes sir. ใครซื้อไปฝากปู่จะมีรถหรูในวันหน้าใครซื้อไปฝากยาขอให้หน้าตาดูสดใส เสนียดจันไร จงหายไปในทันทีเพียง ใครซื้อไปฝากพี่ขอให้ทรัพย์สินมีมากมาย ใครซื้อไปฝากตายายขอให้สบายทั้งชาติใครซื้อไปฝากญาติขอให้มีวาสนาตลอดกาล ใครซื้อไปทำทานขอให้กิจการคุณรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง ใครซื้อไปฝากน้องจะมีเงินทองกองมากล้น ใครซื้อไปฝากบิดรมารดาของตน ขอให้รวยสุขล้นสมปรารถนา สาธุ ใครซื้อไปฝากบิดรมารดาของตน ขอให้รวยสุขล้นสมปรารถนา สนใจโทรมานะครับ 089-224-3055 เราส่งถึงบ้านบริการถึงที่ครับ โดยกับผมเจิดจ้าทั่วจักรวาล อย่าปล่อยให้ตามืดมิดโปรดคิดถึงคนที่รักเราอยู่ บีจีเอ็ม ซอฟเจลลองกินดู แล้วจะรู้ จะประทับใจ พิสูจน์ดู Yes sir.